เขมรเศร้าซีเกมส์สองพันยี่สิบห้าที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะเน้นกีฬาสากลไม่เน้นกีฬาพื้นบ้านโดยเฉพาะกุนขแมร์ go home นะคะซีเกมที่ประเทศไทยยืนยันเป็นที่ชัดเจนแล้วนะคะว่าไม่มีกุนขแมร์ไม่มีโบกตอมีแต่มวยไทยนะคะงานนี้เราไปดูคอมเมนต์ของคนไทยและก็เขมรกันว่ารู้สึกยังไงกับข่าวนี้ค่ะโดยข่าวนี้นะคะนำเสนอว่านายชัยภักดิ์ศิริวัฒน์นะรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในฐานะ ซี อี โอ สหพันธ์กีฬาซีเกมยืนยันถึงการแข่งขันกีฬาซีเกมสองพันยี่สิบห้าที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพยืนยันว่าจะเน้นการบรรจุกีฬาสากลย้ำสากลไม่ใช่กีฬาพื้นบ้านนะที่มีในการแข่งขันโอลิมปิกเน้นกีฬาสากลที่มีแข่งขันเฉพาะในโอลิมปิกนะในโอลิมปิกเกมและเอเชียนเกมโดยซีเกมที่จัดแข่งในประเทศไทยนะคะจะเน้นกีฬาที่เป็นสากลที่เป็นกีฬาที่มีในการแข่งขันในโอลิมปิกเกมเอเชียนเกมเป็นเป็นหลักเท่านั้นนะคะขณะกีฬาพื้นบ้านเนี่ยจะให้มีไม่เกินสี่ชนิดกีฬาและให้ชิงชัยไม่เกินแปดเหรียญทองไม่ต้องมายัดเยียดให้นะคะอ่าชนิดกีฬาที่จะบรรจุในซีเกมครั้งต่อๆไปด้วยนะจากนี้จะเป็นการลงความเห็นกันระหว่างไทยมาเลเซียสิงคโปร์ว่าจะมีชนิดกีฬาใดบ้างเพื่อให้การแข่งขันอยู่ในมาตรฐานสากลที่เน้นกีฬาและอีเวนท์ที่จัดแข่งขันเฉพาะในโอลิมปิกเกมและเอเชียนเกมเท่านั้นโดยรวมรวมแล้วจะมีประมาณสี่สิบเอ็ดชนิดกีฬาส่วนกีฬาสาธิตหรือกีฬาพื้นบ้านนั้นจะมีการพูดคุยกันอีกทีว่าไทยจะบรรจุอะไรเข้าไปนะคะนอกจากนี้ซีเกมครั้งที่ไทยเป็นเจ้าภาพต่อด้วยมาเลเซียและสิงคโปร์จะมีการบรรจุกีฬาไปในทิศทางเดียวกันและมีการลงความเห็นร่วมกันย้ำเขาคุยกันเฉพาะไทยมาเลเซียและสิงคโปร์นะคะขณะเดียวกันรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยยืนยันว่าจะนำเอากีฬามวยไทยมาบรรจุในซีเกมอีกครั้งและจะไม่มีการแข่งขันกีฬากุนขแมร์ในซีเกมสองพันยี่สิบห้าฮ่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 าฟังแล้วเป็นยังไงคะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะคุณผู้ชมฟังข่าวนี้แล้วคุณผู้ชมรู้สึกยังไงคอมเมนต์บอกคุณป้าได้นะคะคุยกับคุณป้านะคะรู้สึกสะสาแก่ใจไหมคะต่อไปนะคะอืมเขมรก็มาแล้วค่ะอืมนะประมาณว่าไม่มี บุญอ่าอะไรนะกุนขแมร์โบกตอเขมรจะไม่เข้าร่วมนะอืมจะคอยดูบางคอมเมนต์ก็บอกว่าจะคอยดูจะมีใครมาอ่าร่วมแข่งขันกับประเทศไทยหรือเปล่าจะเป็นประเทศไทยเจ้าภาพอย่างเดียวบางคอมเมนต์ก็บอกว่าไทยเนี่ยยังไม่มีบ้านพักนักกีฬาเลยอืมสงสารเนาะเขมรเนาะอืมนะ บ้านพักนักกีฬาที่บ้านรั่วๆอ่าเน่าๆอย่างนั้นน่ะก็ยังจะคุยนะคะแต่บางคนก็มาถามว่าจะมีเลี้ยงข้าวฟรีเลี้ยงอาหารฟรีที่ฟักพักฟรีหรือเปล่าไม่ไม่ฟรีนะเพราะของคนไทยมันเกรดนะ world class นะของดีๆจะไม่ฟรีหรอกค่ะถ้าของเป็นขยะขยะนะให้ฟรีคนก็ว่าแพงนะแต่ของคนไทยเนี่ยมันเกรดพรีเมียมมันจะไม่มีของฟรีนะในประเทศไทยไม่มีของฟรีนะเพราะเป็นของดีหมดเลยแต่ถ้าเป็นขยะเนี้ยฟรีนะเขมรมาให้ขยะเนี้ยฟรีได้โอเคไหมคะทีนี้เรามาฟังความคิดเห็นของอ่ะคอมคอมเมนต์ชาวไทยดูนะคอมเมนต์นี้ป้ามาจากเพจเมนสแตนนะคะอันนี้ป้าก็อ่านข่าวในเมนสแตนด้วยเช่นกันเพราะว่าป้าเป็น เอฟ ซี เขาอยู่นะแล้วมาดูคอมเมนต์แรกกันนะคะ คอมเมนต์แรกนี่นะป้าก็อยากจะกดใจให้สักล้านครั้งเขาบอกว่าลุ้นกว่า เลือกกีฬาพื้นบ้านสี่ชนิดคือทัพนักกีฬากัมพูชานี่แหละจะเหลือคนกัมพูชากี่คนเพราะครั้งนี้ถ้าไม่นับกีฬาพื้นบ้านที่กัมพูชาคว้าทองเป็นกอบเป็นกำแล้วนักกีฬากัมพูชาที่ได้เหรียญจากกีฬาอื่นๆจากนักกีฬาต่างชาติที่โอนพาสปอร์ตกันทั้งนั้นใช่นะปีหน้าก็หวังว่าทีมบาสอ่าบาสเกตบอลนะคะจะมาแข่งอีกครั้งนะคะกัมพูชาไทยยินดีต้อนรับนะถ้าเอาทีมเดิมมายินดีให้เหรียญทองแก่กัมพูชาเลยนะคะอืม ก็ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวประเทศศูนย์กลางจักรวาลก็บอยคอตไม่มาแข่งด้วยหรอกอืมใช่นะคะโอ้ยตัวเองประเทศสำคัญเหลือเกินนะโอ้ยจะไม่มาร่วมประเทศประเทศไทยจะตอนนี้แบนค่ะรณรงค์แบนประเทศไทย รีบรีบแบนนะอืมรีบรีบแบนแล้วรีบรีบขนคนออกจากประเทศไทยด้วยนะกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยที่เนรคุณประเทศไทยเนี่ยอืมคนดีๆก็มีกัมพูชาแต่ว่าป้าไม่เจอไงนะ คนดีของกัมพูชาเนี่ย มี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ดีมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพี่ป้าเจอแต่คนกัมพูชาไม่ดีนะไม่ดีเลยสักคำ เจอแต่มาด่าว่าไทยขโมยนะเออไทยก๊อปปี้เงี้ยเออนะนี่แหละคือการที่ทำให้คนไทยเกลียดชังคนกัมพูชาก็เพราะว่าคำว่าพูดว่าอ่าเสียมขโมยนะอ่ามวยไทยก๊อปปี้กุนขแมร์นี่แหละทำให้คนไทยเกลียดชังนะเป็นต้นเหตุเนี่ยตอนเนี้ย ทางกรมแรงงานนะกระทรวงจัดหางานเนี่ยเขาก็ออกกฎมาใหม่แล้วด้วยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเขาจำกัดจำนวนนะ แรงงานต่างด้าวนะมีสามประเทศใหญ่ๆใช่ไหมในประเทศไทยเราเนี่ยมีลาวพม่าเขมร เขาก็จำกัดลาวกับเขมรนะเขาจำกัดจำนวนว่าไม่ให้เกินเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะประชุมกันนะให้คนที่อยากได้แรงงานให้ไปติดต่อที่ สำนักงานจังหวัดสำนักงานจัดหางานจังหวัดเพื่อที่จะไปทราบแนวทางแต่เขากำหนดออกมาแล้วว่าเขาจะกำหนด กับจำกัดการจ้างงานของคนสองประเทศนี้ไม่ว่าจะลาวหรือกัมพูชา สาเหตุที่เขาเขาจำกัดลาวก็คือเขาก็ไม่พอใจเรื่องสายสมรหนึ่งนะคะแล้วก็มีคนลาวมาด่าประเทศไทยหนึ่งแต่เขมรเนี่ยมีหลายเรื่องที่เขาจำกัดนะเช่นด่าประเทศไทยด่าคนไทยว่าเคมมวยไทยนะแล้วก็ เคมสมบัติประเทศไทยนะเดี๋ยวเคมจังหวัดนู่นจังหวัดนี้เคมปราสาทหินพิมายเคมทุกอย่างนะเขาก็เลยปากดีนะเขาเลยก็จำกัดนะจำกัดก็คือในที่นี้บอกเคยรับมาแสนสองแสนสามแสนก็จะเหลือแสนหนึ่งสองแสนคนแต่ว่าป้าก็ว่ามันเยอะไปนะเยอะไปสำหรับแรงงานกัมพูชา อืม คนนี้ก็บอกว่าไทยทำเป็นตัวอย่างเลยครับโดยการตัดกีฬาพื้นบ้านให้หมดอืมคนนี้บอกว่า ต่อไปกัมพูเชียต้องลงแข่งขันกันเองในบ้านตัวเองดูกันเองต่อไปเดี๋ยวมวยกุนมวยจะสูญพันธุ์ใช่นะคะครั้งเดียวในชีวิตรออีกรออีกประมาณ กว่าจะวนครบสิบประเทศในเอเชียไอในอาเซียนนี่ก็คงประมาณราวๆ อ่ะสองสองครั้งจัด ทีนอ่ะสองปีจัดครั้งหนึ่งก็มีอยู่ประมาณอ่ะที่มีศักยภาพในการจัดก็จะมีอยู่ราวๆแปดเก้าประเทศนะก็รอไปอีกเกือบยี่สิบปีนะถึงจะได้แข่งกุนขแมร์อีกรอบหนึ่งอืมเขมรอย่าเพิ่งโดนเวียดนามกลืนชาติไปก่อนก็แล้วกันนะคะตอนนี้ก็โดนเวียดนามอ่าเข้ามาลุกลานเข้ามาแย่งชิงผืนแผ่นดินไทยโดยที่เขมรได้แต่นั่งมองตาปริบๆนะสมน้ำหน้ามึงค่ะอีเขมรนะ อืม คนนี้บอกว่า แล้วมาดูกันนะเขมรจะได้ถึงสิบเหรียญไหมกีฬาสากลอืม คนนี้บอกว่าไทยต้องมาตรฐานสูงอืมและคนนี้บอกว่า อ่ามันควรเป็นแบบนั้นนะกีฬาประเทศอื่นๆที่รู้จักและเล่นเป็นน่ะเออใช่นะ กีคนนี้บอกว่านำเสนอกีฬาพื้นบ้านสีชนิดขอเสนอวิ่งกระสอบชักเขย่อเก้าอี้ดนตรีปิดตาตีปี๊บรับรองไทยกวาดเรียบ <laughs> เออนะ อันนี้บอกว่า ไม้ต่อไปเราจะยกเลิกกีฬาพื้นบ้านทั้งหมด โอ้อันนี้น่าจะเป็นคอมเมนต์ชาวลาวนะ อืม คนนี้เพราะว่าเขามาแปะด้วยว่าลาวฟิลิปปินส์เจ้าภาพซีเกมส์สองพันสามสิบเอ็ด และ สองพันสามสิบสาม พร้อมเปลี่ยนเลิกกีฬาพื้นบ้าน เออ ป้าก็จะคอยดูนะ อืม อ่า คนนี้บอกว่ากีฬาพื้นบ้านไม่ว่าจะเป็นของประเทศไหนควรเป็นได้แค่กีฬาสาธิต แข่งกันได้ตามความสมัครใจ แต่ไม่มีเหรียญส่งเสริมและค่อยเป็นค่อยไปหากเข้าไปรวมกลุ่มจัดเป็นกีฬาสากลได้ ด้วยความภาคภูมิใจก็จะตามมาอย่างเช่นมวยไทยไม่เขมรไม่คิดค่ะ เคมก่อนนะ เคมก่อนจะได้ดังเร็ว อยากดังเร็ว อืม คนนี้บอกว่าควรเพิ่มเทคบอลให้เยอะๆ หลายประเภททั่วโลก กำลังฝึกฝนการตีลังกาแบบทีมไทยอยู่ อืม คนนี้บอกว่า อ่า ทำให้มันเป็นมาตรฐานเพื่อต่อยอดไปต่อสู้กับชาติที่พัฒนาด้านกีฬาได้แล้ว ไม่ใช่กีฬาอบตแข่งแบบบ้านๆ อยู่ได้พัฒนาให้เห็นได้แล้วอะไรอย่างนี้นะ คนนี้บอกว่า อ่า คนนี้บอกว่าแข่งกับเขมรต้องใช้กีฬาโรงเรียนครับ อย่างเช่นหมากเก็บกระโดดยางและอื่นๆ ที่นักเรียนยุคแปดสิบเก้าสิบเขาเล่นกัน เออ ใช่นะคะ อืม คนนี้บอกว่า ไม่มีเลยยิ่งดีพื้นกีฬาพื้นบ้านปัจจุบันทำไหมมันไม่เจริญ เพราะกีฬาประเภทนี้จะเอาแค่เหรียญทองหรือเจ้ากีฬามาตรฐานทั่วโลกเขาเล่นกัน อ่า นะ ก็นี่คือความเห็นโดยรวมทั่วไปนะคะ ก็คือว่า อ่า ก็ส่วนมากก็จะ อืม อ่ะ เอาอีกคอมเมนต์นึงอยากดูนักกีฬาบาสเขมรจะกลับมาสร้างตำนานอีกไหม เออ คนนี้คิดเหมือนป้าเลยน่ะ ป้าก็บอกว่าอยากเห็นนักทีมบาสเขมรน่ะกลับมาสร้างตำนานอีกครั้งนะ กลับมาทุกรอบเลยก็ได้ทีมบาสเขมรเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม number one มากนะ อยากเห็นอีกครั้งหนึ่งนะ ต้องจัดมาให้ได้นะซีเกมครั้งหน้านะ ทีมเดิมคนเดิมนะ นักกีฬาบาสเกตบอลทีมชาติเขมร number one นะ โอเคค่ะคุณผู้ชม นี่ก็คือ คอมเมนต์นะทั่วไปแล้วก็ใส่ความคิดเห็นส่วนตัวของคุณป้าไปด้วย ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปสไตล์นี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้มารับชมคลิปเมื่อคุณป้าลงคลิปใหม่ๆ เป็นกำลังใจให้กับคุณป้าด้วยกันอ่ากดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนคุณป้านะคะ ทุกครั้งที่ช้อปปิ้งออนไลน์กดผ่านลิงก์ที่คุณป้าแปะไว้นะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของคุณป้านะคะ ถ้าใครมีน้ำใจนะคะ กดปุ่ม Super Thanks ให้รางวัลป้าด้วยป้าก็จะขอบพระคุณมากนะคะสำหรับวันนี้จากลาไปก่อน เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตและจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ